นี่เป็นภาพการเดินรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมของสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ร่วมกับชมรมฮักเขาใหญ่ โดยเฉพาะการไม่ทิ้งขยะในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ก่อนการจัดงานมหกรรมคอนเสิร์ต Big Mountain สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สิบสาม เมื่อวันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น คน และภายหลังจบงานนะครับผู้แทนจากสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่และชมรมฮักเขาใหญ่ ประชุมกันเพื่อถอดบทเรียนร่วมกัน นายกสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่สะท้อนว่าปีนี้ก็จัดงานได้ดีครับ โดยเฉพาะเรื่องการจัดการขยะภายในบริเวณงาน จัดเตรียมถังขยะไว้จำนวนมาก มีการคัดแยกขยะกันอย่างชัดเจน รวมถึงมีน้องๆอาสาสมัครคอยแจ้งการแยกขยะก่อนทิ้ง รวมถึงส่งขยะออกไปยังหน่วยงานที่รับจัดการขยะอย่างเป็นระบบ ส่วนการจัดการเรื่องรถนะครับ สามารถให้บริการขนส่งนักท่องเที่ยวได้ดีขึ้น มีการใช้รถตู้วนส่งกันมากขึ้น รถติดน้อยลงจากปีก่อน ส่วนเรื่องระบบการจัดการบริหารและก็บริการอาหารเครื่องดื่มต่างๆ ภายในงานอาหารมีคุณภาพดีราคาเหมาะสมเป็นธรรมนะครับ แต่ผู้ประกอบการที่มาเปิดร้านด้านนอกงานรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เพราะว่าผู้ใช้บริการด้านนอกน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้
ยังเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะคะก็คือเรื่องปัญหาเรื่องวินมอเตอร์ไซค์นิดนึงนะคะเพราะว่าก็มีเสียง โวยมาจากบรรดาพี่วินนะคะว่ารายได้ไม่คุ้มกับค่าที่ลงทุนไปนะคะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนสำคัญเนี่ยเกิดจากการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะซึ่งได้เตรียมตัวมาเพราะว่าปัญหาจากปีที่แล้วที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาโดนขูดรีดใช่ไหมคะปีนี้เนี่ยก็มีการจัดการที่ดีขึ้นก็คือบางทีก็เอารถ มอเตอร์ไซค์ใส่รถกระบะมาเองนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนที่เขาจะต้องจ้างวินมอเตอร์ไซค์นะคะ ซึ่งก็เลยทำให้เกิดปัญหาดราม่าอย่างที่เราทราบกันอยู่นะคะ
นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยพบว่ามีการโพสต์ซื้อขายยาเสพติดภายในงานกันอย่างเปิดเผย ผู้เสพก็น่าจะเป็นกลุ่มเยาวชน จึงเสนอแนะไปยังผู้จัดงานนำไปสู่การปรับปรุงและพัฒนาการจัดงานในปีต่อๆไปครับ